สวัสดีครับผมช่างแต๊กช่างซ่อมวิทยุสื่อสารนะครับพอดีวันนี้มีโอกาสได้ แมทเสานะครับทรงแบบนี้นะความยาวประมาณสัก15เซนได้นะครับก็จะเป็นของย่านเครื่องดำนะถ้าเรามองจากกราฟในเครื่องมือวัดเนี่ยมันจะลงอยู่ประมาณ2ย่านนะครับเดี๋ยวเราค่อยพูดรายละเอียดทีหลังนะแต่โจทย์คร่าวๆเนี่ยคือต้องการแมทให้เหลือเป็นความถี่245หรือว่า246นะครับ หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยว่าเอ๊ะเราควรจะต้องแมทแบบเป๊ะเลยไหมจะต้อง245หรือจะต้อง246นะครับ ในเรื่องของการแมทเสานะครับในเรื่องของค่า SWR ที่มันแตกต่างกันแค่1เมกเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่าไม่มีผลนะครับ นะสำหรับในเรื่องการแมทเสานะ1เมกนี่ไม่มีผลนะครับเราดูระยะหวังผลนะครับระยะห่างนะครับของค่าต่างๆเนี่ย เราให้ 5-10 เมกเลยนะครับถ้าสมมุติว่าเราบอกว่าเราใช้245ใช่ไหมเราจะแมทสัก240หรือว่า260เนี่ยมันยังพอถูๆไถๆยังพอใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าถ้ามันแม่นยำเนี่ยมันก็ดีที่สุดนะครับทีนี้เรามาดูว่าเวลาเราจะแมท เสาเนี่ยจากความถี่หนึ่งไปอีกความถี่หนึ่งเนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ต้องมีเครื่องมือวัดเนาะในกรณีของผมวันนี้ผมก็ไม่ได้มาขายของนะ แต่ก็จะ ให้เพื่อนๆเห็นนะครับว่าหน้าตาเครื่องมือวัดของผมมันเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าลองพิมพ์ไปตามนี้เลยเนี่ย คำนี้ปุ๊บปุ๊บ PS 100เนี่ยก็อาจจะเจอนะ ราคาไม่แน่นอนนะครับไม่รู้ว่าขายกันเท่าไหร่นะอันนี้มันเป็นของที่เขาหามานะผมไม่ได้เป็นคนซื้อมาเองนะครับผมก็ใช้ของที่เขามีให้ใช้นะครับ ก็ใช้ตัวนี้เป็นตัววัดค่า SWR นะครับ ขออภัยนะมันดับไปแล้วเปิดใหม่นะครับในแง่ของรายละเอียดลึกๆเลยแบบลึกซึ้งเลยเนี่ยมันก็มีให้ดูเยอะนะมีองค์มีโอห์มค่า SWR เนี่ยมีอะไรก็ไม่รู้นะผมบอกตรงดูไม่เป็นนะครับ นะมีโอห์มแบบ R X Z อะไรหลายอย่างเลยนะ บอกตรงๆว่าดูไม่เป็นนะครับเวลาผมดูผมก็จะดูแค่นี้นะผมก็จะดูกราฟแค่นี้นะครับจุดข้างล่างนี้ก็คือจุดที่ SWR มันลงต่ำยิ่ง SWR ลงต่ำก็ยิ่งเหมาะกับย่านนั้นๆที่เราเลือกนะครับอย่างเช่นเสาต้นนี้ ถ้าเราเอาเดี๋ยวผมเอาออกก่อนนะ ถ้าเราเอา mark ตรงนี้นะครับ นี่ไอ้ mark ตรงเนี้ยมันจะเคลื่อนไปเคลื่อนมาหน่อยนะเรื่องปกตินะครับ ไปหยุดที่ตัวท้องช้างตรงนี้นะครับ เลื่อนไปผมก็เลื่อนไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีหนึ่งปึ๊บ บางทีมือเข้าไปใกล้เนี่ยก็ทำให้ค่า SWR เคลื่อนเห็นไหม เพราะนั้น ตอนบิดปุ๊บก็ต้องเอามือชักออกหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณยะเสาต้นนี้นะดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณย่าน151นะครับประมาณนี้นะ สังเกตค่า SWR ตรงนี้นะครับนี่นะ แต่จริงๆแล้วถ้าเอารายละเอียดเนี่ยมันก็จะอยู่ในหน้านี้ไงนะครับแต่ว่าผมดูไม่เป็นนะไม่แล้วก็ไม่ต้องใช้ละเอียดขนาดนั้นด้วยนะครับก็ดูแค่นี้ก็พอนะว่าค่า SWR ที่ดีที่สุดของเสาต้นนี้มันอยู่ที่ย่านไหนก็สรุปได้ว่าอยู่ที่ประมาณ151 150อะไรประมาณนี้แหละนะครับ อันนี้ก็คือค่า standard ของเสาต้นนี้เลยนะครับซึ่งถามว่าเสาต้นเดียวกันเลยเนี่ย ไม่ใช่ต้นเดียวกันเลยคุณผิดนะครับเสาแบบเดียวกันเลยเนี่ยความยาวเท่ากันเนี่ยก็อาจจะลงเท่ากันหรือไม่เท่ากันก็ได้นะครับเพราะว่ามาตรฐานการผลิตของเสาแต่ละต้นแต่ละยี่ห้อก็ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ในกรณีนี้ก็โอเคนะสองต้นนะครับ แบบเดียวกันนะก็ใกล้เคียงกันเลยนะ SWR ลง 1.1 ที่ย่าน 151 เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถามว่า match ลงมาเป็น 245 เนี่ยมันเยอะไปไหม match ได้ไหมคำตอบก็คือ match ได้นะครับเพราะว่าทดลองแล้วนะเสาแบบเนี้ย ทดลอง match แล้วสามารถ match ได้นะครับมันก็จะสั้นลงมา พอสมควรนะครับประมาณนี้เหลือประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราต้องตัดวัดเอานะครับ แต่ในกรณี ที่เสาบางต้น match ไม่ได้ก็มีเหมือนกันนะ เนี่ยอย่างเสาทรงนี้นะครับเสาทรงอะไรประมาณเนี้ยบางที match แล้วก็ไม่เป็นไปตามที่คิดเหมือนกันนะแต่บางต้น match แล้วก็ไปตามที่คิดก็มีนะครับ มันก็พูดยากนะหรือว่าจะเป็นพวกทรงนี้ นะครับ พวกทรงอย่างนี้ นะมันก็ ไม่รู้อ่ะบางทีตัดไปปุ๊บความถี่มันก็ขึ้นให้เราบางทีมันก็แปลกๆนะครับหรือบางทีตัดแล้วก็เสียไปเลยก็มีนะครับ ก็ ให้คำตอบไม่ได้นะครับให้คำตอบที่แน่นอนไม่ได้นะว่าเสาแบบไหนแมทได้ไม่ได้อย่างไรนะครับแต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเป็นเสาแบบนี้ เดี๋ยวจะเปิดอันนี้ออกมานะ เปิดจุกมันออกมาปุ๊บ นี่ ถ้าเป็นเสาประเภทนี้ที่เห็นขดสปริงเป็นทรงอย่างเงี้ยนะครับส่วนมากเนี่ย match แล้วก็จะขึ้นลงตามที่เรา match ได้เลยนะครับไม่ค่อยมีปัญหานะ ถ้าเป็นเสาทรงแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการความหลากหลายนะครับความยืดหยุ่นสูงในการ match ในการใช้งานเนี่ยเสาทรงเนี้ยมันก็จะ ค่อนข้างโอเคนะครับมีความยืดหยุ่นในการใช้งานได้ดีนะแต่ว่าอันเนี้ยมันควรที่จะต้องเริ่มที่ความถี่ต่ำกว่านี้สักหน่อยนะบางทีมาตรฐานที่ออกมาจากโรงงานเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยดีนะครับสมมุติถ้าเราซื้อมาแล้วเราจะใช้ย่านต่ำเนี่ยมีปัญหานะครับ หลายคนเริ่มสงสัยแล้วว่าทำไมมีปัญหานะเพราะว่าการแมทเสาเนี่ยเราสามารถที่จะตัดได้อย่างเดียวแต่เราต่อไม่ได้ถูกไหม ตัดเนี่ยมันหมายความว่าอะไรตัดเนี่ยมันหมายความว่าการ ลง SWR ในความถี่ที่เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูนะเพราะฉะนั้นถ้ามันเริ่มต้นที่ความถี่เยอะๆเนี่ยความถี่สูงๆเนี่ย สมมุติว่าต้นเนี้ยเราเจอที่151ถูกไหมถ้าเราอยากจะใช้ย่านวิทยุสมัครเล่นล่ะย่าน144อย่างเงี้ยมันก็ไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะต่อเสาได้นะเรามีแต่ต้องตัดออกตัดออกถูกไหม แล้วการตัดออกก็หมายถึงความถี่ที่เพิ่มขึ้นนะครับในค่า SWR ที่ดีนะในความถี่ที่เพิ่มขึ้นนะประมาณนี้นะครับถามว่า โกงมันได้ไหมนะครับหาอะไรมาแบบมาต่อมายัดให้ความถี่มันต่ำลงมันก็ทำได้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่ามันไม่ค่อยเสถียรนะครับ นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างเลยละกันนะครับเสาต้นนี้อ่ะดูอีกทีนึง เอามือออกนะ อยู่ที่ประมาณ150 151ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าผมลองหมุนไปที่ย่านสมัครเล่นสิ144นะครับ144ถามว่ามันใช้ได้ไหม มันขึ้นมาประมาณนี้เห็นไหม เรามาดูรายละเอียดที่ตรงนี้ก็คือประมาณเดี๋ยวเอานิ้วออกดีกว่านะครับประมาณ 4.3 เห็นไหมค่า SWR เนี่ย ถามว่ามันใช้งานได้ไหมมันก็ใช้ได้นะครับมันก็พอใช้ได้แต่แน่นอน ถ้าเราใช้ที่ย่าน150หรือว่า148 149อย่างเงี้ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับไปดีที่สุดก็ที่ประมาณ150 151เห็นไหม แต่แล้วถ้าเลยไปมันก็จะค่อยๆแย่ลงไปตามลำดับแบบนี้นะ เนี่ยมันก็ใช้ได้นะ157อย่างเงี้ยจนถึง160อย่างเงี้ย SWR ขึ้นมา 4.1 เงี้ยมันพอใช้ได้ครับแต่ถ้าเราเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะค่อยๆ แย่ลงเรื่อยๆไปตามลำดับ นะมีผลยังไงกับเครื่องนะครับหนึ่งการที่เราใช้ความถี่นะครับ ที่เสาเราเนี่ยมันลงค่า SWR สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งมากไอ้ฝั่งน้อยหรือฝั่งมากนะครับ มันก็จะมีผลทำให้การปล่อยออกของคลื่นวิทยุเนี่ยนะครับมันด้อยประสิทธิภาพลงไปนะครับตามเกณฑ์ของมันเลยตามกราฟของมันเลยนะครับ จะดีที่สุดก็ตอนอยู่ใน กราฟนี้นะครับกราฟไอ้ตรงท้องช้างสุดเนี่ยนะครับซึ่งก็คือประมาณ15สำหรับเสาต้นนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้เสาต้นนี้ถ้าเราใช้ย่านประมาณสักใกล้เคียง150มากที่สุดเนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับแล้วก็จะด้อยลงไปนะครับด้อยลงไปตามเกณฑ์นะก็คือ147 146ก็ค่อยๆด้อย144ค่อยๆด้อยด้อยด้อยลงไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับพอผ่าน150ไปนะครับมากขึ้นเรื่อยๆก็ค่อยๆด้อยลงด้อยลงไปตามเกณฑ์ไปตามกราฟนี้นะครับรายละเอียดก็คือประมาณนี้นะครับในเรื่องของการแมทเสานะ ทีนี้เราก็จะมาลองแมทให้ดูกันเลยนะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณตีเป็น150แล้วกันนะครับเลขกลมๆนะ ไอตัวหลักท้ายตรงนี้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสมันมากนะมันไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้นนะครับ เอาออกมานะครับ ถอดจุก เรื่องจุกเนี่ยก็สำคัญนะครับเพราะว่าใส่กับถอดเนี่ยค่า SWR ก็จะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราตัดแล้วเราวัดเนี่ยเราต้องใส่จุกแล้ววัดนะเพราะว่าเวลาเราใช้เราใส่จุกถูกไหม โอเคเดี๋ยวจะลองตัดนะครับ ผมก็จะตัดให้เพื่อนๆดูเล่นๆก่อนนะว่า ยังไม่เอา245นะเพราะว่า245เนี่ยจากประสบการณ์เนี่ยมันน่าจะเหลือประมาณแค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะออกแค่นี้ก่อนนะครับ ดูที่ว่าตัดไปประมาณนี้ เท่าไหร่เนี่ย ประมาณ1เซนนะครับประมาณ1เซนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะโอ้ไม่1เซนหรอกน่าจะเซนกว่านะครับ ตัดนะครับ เวลาวัดก็ใส่จุกนะครับ ดูสิมันเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมก็จะเอา ขีดนะครับไปที่ตรงท้องช้างตรงนี้ ขึ้นไปถึงประมาณ173เห็นไหม ก็คือยิ่งเสาเราสั้นค่า SWR เนี่ยก็จะยิ่งดิ่งขึ้นสูงนะครับ หรือว่าความถี่สูงขึ้น นะหรือว่า ใช้ความถี่ได้ดีที่ความถี่ที่สูงขึ้น ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากได้245นะครับเราก็เอาตัวเนี้ยไปดักไว้เลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะปรับไปที่245นะ เดี๋ยวผมจะดักไว้เลยนะแล้วเดี๋ยวจะตัดให้มันมาที่ตำแหน่งของมันนะครับ ให้ตัวขีดตัวเนี้ยให้มันลงมาอยู่ข้างล่างเลยนะครับ เดี๋ยวลองเอาตัวอย่างมาเทียบดูก็ได้นะครับแล้วก็ จะได้ไม่ต้องตัดหลายรอบนะประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ปึ๊บ ถึงไหม245เดี๋ยวนะครับ ไม่ถึงนะ เดี๋ยวก็ต้องให้มันสั้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ ไม่เยอะแล้วนะเพราะฉะนั้นผมจะค่อยๆตัดแล้วนะครับไม่อยากให้มันเลยนะ ไกลแล้วนะตอนนี้ AWR อยู่ที่หลักประมาณ10ถึง11แล้วนะครับ เราก็จะให้มันลงต่ำที่สุดนะในความถี่ที่เราต้องการนะครับก็คือประมาณ245นะครับหรือว่าก็คือเครื่องแดงแล้วเนี่ย นะมาแล้วเมื่อกี้ประมาณ10 11ใช่ไหมตอนนี้เหลือประมาณ5แล้ว นะผมว่าตัดอีกสักทีเดียวก็จะได้แล้วแหละ แต่ละต้นมันก็จะไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็อาจจะ สั้นกว่านี้หรือว่ายาวกว่านี้ก็ได้245แล้วนะครับก็แล้วแต่นะเราก็จะอ้างอิงตามเครื่องมือวัดนะครับ เราจะไม่อ้างอิงตามความยาวที่เราเคยตัดนะครับ อ้างอิงไม่ได้นะ เราต้องเชื่อเครื่องมือวัดนะครับ อย่างเสาต้นนี้ที่เคยทำเนี่ยเห็นไหมยังยาวกว่าเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูก็ได้นะตัวนี้ได้245หรือเปล่ายาวกว่า เนี่ยเห็นไหมได้245นะแต่ยาวกว่านะ ส่วนต้นนี้สั้นกว่าไปแล้วนะครับ ยังไม่รู้เลยจะได้245หรือเปล่านะไม่เป็นไรนะวัดดูนะครับ ได้แล้วนะได้แล้วนะครับนี่ประมาณ 1.6 นี่โอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องพยายามไปตัดแล้วนะถ้าได้ระยะประมาณนี้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไปกันใหญ่นะ1.6 1.7 เนี่ยโอเคแล้วบางทีกราฟมันจะแปลกๆบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่จังหวะนะครับหรือบางทีเราผมอาจจะต้องเปลี่ยนมุมหน่อยนะครับในการถือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมอย่างเงี้ยถ้าใครตัดได้ประมาณเนี้ยผมก็แนะนำว่าพอแล้วนะครับเพราะว่ามันใกล้เคียงแล้วนะแต่ถ้าจะเอาเป๊ะเลยทำได้ไหมทำได้แต่เราก็ต้องละเอียดนะครับ ตัดอีกข้อเดียวพอน่าจะพอดีเป๊ะเลย นะครับ แต่ถามว่าเสี่ยงว่ามันจะเลยไหมก็เสี่ยงอยู่นะ เห็นไหม245ลอง246ใกล้เคียงนะเห็นไหมเหมือนจะเลยมันนิดนึงนิดเดียวนะครับ เลยมันนิดเดียวนะตอนนี้ก็คือถ้าเอาแบบลงสุดเลยก็คือ248นะครับผมก็ทำเลยมันหน่อยนึงนะ ก็ไม่เป็นไรครับอย่างที่บอกนะมันใกล้เคียงมันโอเคแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการแมทเสานะครับ มี2ต้นนะก็มาดูตัวอย่างอีกสักต้นหนึ่งนะครับ ผมก็ลืมพูดไปนะบางทีเราก็จะเห็น ว่ามันมีกราฟ2อันเห็นไหมถ้าผมตั้งแรงตัวเนี้ยไว้ห่างพอนะครับก็คือตั้งแต่137ไปจนถึง574นะครับอันนี้คือเป็นตัวกำหนดว่าจะให้เริ่มดูที่ความถี่เท่าไหร่ไปจนถึงความถี่เท่าไหร่ นะแล้วพอผมตั้งที่แรงอันเนี้ย เราจะเห็นว่ามันมี SWR ลงอยู่ประมาณ2ความถี่แบบห่างกันมากๆเลยนะ ความถี่แรกก็แน่นอนก็คือย่านเครื่องดำเรานะครับก็ประมาณต้นนี้ลงที่ประมาณ147นะ เห็นไหมลงตายแต่ต้นเมื่อกี้นะต้นเมื่อกี้จะลงสูงกว่านิดนึงนะครับ ทีนี้ ความถี่ถัดไปมันลงที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณย่าน437เห็นไหม อันนี้มันเป็นธรรมชาติของ เสาที่มันลงย่านเครื่องดำอยู่แล้วนะครับโดยส่วนมาก จะลง2ย่านอยู่แล้วนะโดยส่วนมากนะแต่ไม่ใช่ทุกต้นนะครับก็คือถ้าเราเห็นลงย่าน100เนี่ยนะ100กว่าๆเนี่ย มันก็ไปลงย่าน400ด้วยแต่จะ400เท่าไหร่ก็ตอบไม่ได้นะครับก็ต้องมาดูที่เครื่องมือวัดเนี่ยแหละ นะ ซึ่งมันเป็นธรรมชาติของเสา ส่งประมาณเนี้ย เขาจะลง SWR 2ย่านแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าเป็นทุกต้นไหมก็เปล่านะครับบางต้น ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับตัวย่าน400นี่ไม่มีนะก็จะขึ้นแค่นี้ส่วนบางทีเสาย่าน400ก็ลงย่าน100ด้วยก็มี หรือบางทีลงแต่ย่าน400อย่างเดียวย่าน100ไม่ลงก็มีนะครับ อยากจะรู้ว่ามันเป็นแบบไหนก็ต้องวัดเอานะครับส่วนพวกเสาพิเศษนะครับที่เขาออกแบบมาเอา C เอาอะไรมาแมทให้มันลงย่านสีแดงด้วยอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะมันก็เป็นกรรมวิธีพิเศษนะครับที่ทำขึ้นมานะเพื่อให้ใช้ได้หลากหลายย่านนะครับ อันนั้นก็ว่ากันไปของเรื่องนั้นนะครับ สำหรับ คลิป เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆในเรื่องของการแมทเสาก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ